แก่แล้วเว้ย หมากบัว พอได้ต้ม เราไม่ไล่ มาบ่ได้เอากระตามันนำอันเนี้ยมาใส่ อ่ะสวัสดีทุกคน นี่ออกมาเบิ่ง ให้มัน ป่ามัน หลังจาก ขาหญ้าไปแล้วเอ้าต้นนี้สีดบ่ถึงมั้งนี่ เออก็งามอยู่ได้ล่ะ ใส่ปุ๋ยไว้ เออถ่วมหัวมันตัวนี้ อุ๊บ ใส่ได้ใส่ได้ซ้ำนี่ ผมหัวเลย อือ หลายอยู่ งามงามงาม มีราคาก็สิไข่อยู่ พอได้แก่ได้ปลด อุ๊ย ล้มล้ม อืม หมองวางก็หลายอยู่ ส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ แถวโน่นๆม้วนนี่ก็เจ้าแตะกอนเป็นงานหน้าเลย เบิก <laughs> ปรับงานหน้าออก ปลูกมัน เนี่ย ดินมันสูงมันเขินน้ำ ก็เจ้าก็ ปรับอาจขั้น หน้าออก ปลูกมันสำปะหลังไป นี่ก็สีดหญ้าไปใหม่ๆหญ้าเหลืองๆ โอ้ยกันนอนละโม สลอนเลยถ้ากินยาบ่สู อืม โอ้นก เขามายัง นั่น เจ้าของบ่ทันมาวะ ฮะ กันมีราคาก็พอได้แก่ได้ปลดอยู่ อันนี้ราคางัวก็ตกต่ำแห้งโอ้ย ก็ย้อนผู้เลี้ยง บรรยากาศทงให้ทงหน้าโอ้ลม พัดใบเขา ปลิวสวัยเลย เสียงนกเอียงห้อง ดอกไม้งามครับเว้ย นะ ดอกอีหยัง งาม บ่หูซื่อมันว่ามันดอกอีหยัง เนี่ย เป็นสายเลยนำกัน กันเทน่า งามงามงาม เออดอกบัว เอ้าคือมีหนามปะ อุ้ยหมากบัวหลายตัว ว้าว หมากบัวหมากบัว โอ้ บ่ได้เตรียมแนวมาเก็บไว้ นี่ แก่หลายอยู่ตัวละ เลิกเลย แก่แล้วเว้ย หมากบัว มานี่ น้ำเลิกเอาบ่ได้ อืม ดีกินเลย หวาน นี่พอดีกิน เห็นแหนงหน่อไม้ไล่วะ หาหน่อไม้ไปต้มกันนะ เดี๋ยว หาหน่อไม้ก่อน อบอบอบ ทำให้ โอ้ย ลำเอาแหนงนี่แหละ เอาเนี่ยไง ไม่ไล่ไปต้ม สองแหนงละ หักเอาแหนงมัน ต้มไปจะไกลวะ ก็เลิกเลย ดีป่ะ นี่รถมั้ง เออหกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นอน โอ้ นอนนอน เนี่ยเนาะ เอ๊ะมึง ว้ามีวะ โอ้นอนหนึ่งเว้ย นอนไหม นอนหนึ่ง ตัดไม้เห็ดแนวเสียบหน่อยบ่ได้เอาหยังมาใส่ ปุ๊บ เห็ดแนวไหนบุ นี่วะ อุ้ยหมดหลาย ตายตายตาย หมดหมด เฮ็ดจังสี่บ่ บ่ได้เอากระตามา นี่เฮ็ดอันนี้เสียบป่ะ มันไม่ไล่อะ เสียบจังสี่ นี่วะ มาหาหน่อไม้บ่ได้เอาหยังมาใส่ไว้ ใหญ่บ่บ่ ก็บ่ใหญ่นี่ พอได้ถือ ถือง่ายๆ เอานิดหน่อยเขาก็เอา ต้มแซ่บคือกัน หมดแล้วบ่ เฮ้ย เนี่ย ได้แล้ว เดี๋ยวไปหาต่อทั้งคุณอีก อู้ห่อน นี่หน่อไม้โอ้ หน่อไม้ไล่ นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง นี่ โอ้ โอ้หน่อหนึ่ง โอ้ตัวหน่องามอยู่ ตัวนี้ เอาละเอาละ ไก่สิพ่อตกพูดหน่อหนึ่ง โอ้ คือคือคือบาน เกลือกันเกลือ มัน ตับเต่า ปลา นี่พอ อืม ก่อนนี้ได้ หานอ <laughs> นอน้อยๆ หาเบิ่งอีก โอ้น่าสัตว์เลยว่ะ โอ้มัดตองกันมา โอ้ย มัดพอได้หิว อืม อืม น่ะงัวห้อง คือเก่าขาดคือเก่า ใส่เครือนี่แหละ พอได้กิน หน่อไม้ไล่ เหลือแค่นี้ละหมดบ้าน น้ำห้วยตัวนี้ละ บ่ขาดละ แลมเลยบ้าน อ่า สู่คนบ่ได้เว้ย คิดไปคิดมากก็คิดออกขึ้นได้ ไปกลับบ้าน ฮะนี่ผลงานมานี่ พอได้ต้ม เราไม่ไล่ มาบ่ได้เอากระตามันนำอันเนี้ยมาใส่ โอ้ หน่อไม้ เนี่ย โอ้ยบ่มีแนวใส่บ่ จะได้เอาวะ หาแนวมัด แบกแล้วบ่ ว่าสิลงเอา หมากบัวก็บ่ได้เอาสูตรมา สูตรกันหนาม บ่ใส่สูตรนั้นลงกับขาสอยหมดแล้ว ลำต้นมีหนามคม ว้าย เอ้ยหมากอันนี้บ่ทันสุกเว้ย นี่ ปกติมันกินได้เลย ใช่ล่ะ เนี่ย มันกินได้ก็มันสุก แซ่บหวาน โอ้ยเมื่อย เมื่อยยังคักเลย โอ้ยลมมามีแห้งเลยบ้าน อันนี้ก็หญ้า เลี้ยงงัวปลูกไว้ ให้งัว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดี